สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้ <laughs> มาเป็นงานขุดร่องน้ำครับ ขุดร่องน้ำแบ่งเขตครับ แบ่งเขตให้ตรง อ่า ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือ วัดบึงลาดสวายครับ วัดบึงลาดสวายอำเภอบางเลนครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบางเลนนะ บางเลนครับ แต่แถววัดสโมสรแล้วครับ ไม่ไกลจากไซน้อยมาก นี่ครับ เขตมันเลยก็จะปิดร่อง แล้วก็ คือดัดให้ตรงครับ ดัดให้ตรงนะครับ แนวหลักอยู่ด้านนี้ และอันนี้ก็ ขุดร่องน้ำในช่องนั้น ขุดร่องน้ำเห็นไหมฮะไม้ สองเมตรห้าสิบขุดขึ้นมาปั้นบนคันสูงขึ้นมาประมาณสัก ห้าหกสิบเซนครับ กว้างประมาณสามเมตรสองเมตรห้าสิบสามเมตรประมาณนี้ ยาวมานี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะขุดบ่ออีกโอ้โห นี่ขุดบ่ออีก เดี๋ยวไปดูงานข้างในกัน อ่า <laughs> มาวางท่อต่อครับ นี่ครับ ก็คือมันเป็นคันเดิมครับ แล้วแบ่งเขตใหม่เห็นปลายท่อตรงนู้นไหมฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือที่เห็นนี่ก็คือที่มงคลครับ เออเป็น เป็นผู้ที่เช่านาตรงนี้อยู่ ก็คือจะแบ่งเขตกัน คือหลักการเขาต้องการ อ่าเขาเรียกว่าต้องการคันถนนกว้างอย่างน้อยสามเมตรครับ อย่างน้อยสามเมตร เพื่อจะวิ่งบนหลังคันได้ อ่าตรงนี้เพื่อนเราจะเห็น อันนี้พี่มงคลเป็นผู้เช่านานะฮะเช่านาเช่านาทำอยู่ เออ เช่านาแปลงนี้ทำก็คือจะต้องต่อท่อครับ เพราะว่าคันเก่าอยู่แนวนี้ครับเนี่ยในคันเก่าอยู่แนวนี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นี่คือแนวคันเก่าหมดเลย เนี่ยครับ แล้วขยับเข้ามาให้ตรงครับเนี่ยเขตตรงให้ตรง แนวนี้ครับนี่ครับ นี่ร่องก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือร่องครับ แนวร่องอยู่นี่ครับนี่ที่ไม้ปักแนวร่องอยู่นี่ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเก่านะครับร่องน้ำเล็กๆตรงนี้ครับตรงปีกีผมก็จะเป็นร่องน้ำเล็กอีกโอ้โหทำงานยากครับ งบเงียบงบเงียบ
ไม่ทะลุ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ๋อ ทางนี้ฮะ อะไรปะ
ไม่เป็นไร ท่อมันเลยไปครับย้ายคันใหม่จะให้ขยับแล้วลุ้นกันว่าจะขยับได้ไหม เนี่ยจะดันถอยหลังมาด้านนี้ครับ อ่าครับแล้วฟันคมด้วย มันตีมันดูดครับผมไม่แน่ใจมันจะไปวะ แตก <laughs> ไม่ไปไม่ไป มันต้องแซะให้รอบ ครับนี่ครับ คือตรงนี้จะเป็นคันห้าเมตรครับที่ผมบอก ตรงนี้จะเป็นคันออกมา ก็ปรับ รวมชานด้วย คันตีนคันน่าอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นชาน ก็ประมาณสี่เมตรห้าสิบคือเขาบอกให้ได้สามเมตร หรือสองเมตรสองเมตรห้าสิบสองเมตรเจ็ดสิบได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวร่องน้ำครับ นี่ร่องน้ำยาวไปนู่นครับ ร่องน้ำประมาณสองเมตรห้าสิบครับ ดินแถวนี้ขุดยากครับ ขุดยากมากครับ เพราะว่าเป็นดินน่วม บางพี่ๆเพื่อนถามผมว่าทำไมผมไม่ยืนรถตรงนี้ แล้วขุดดินขึ้นไป คือผมเป็นมังกีปาด มันขุดไปได้ แต่ถ้าเกิดเป็นมังกีฟันติดปีกขุดได้ไหมผมบอกขุดได้ครับ ขุดได้ครับ แต่ผมบอกไว้เลยว่าขุดยากครับ เพราะว่า ตรงนี้มันที่ชุ่มน้ำครับ ชุ่มน้ำมาก ก็คือว่า ผมจะให้ดู ดินมันเละมากนะครับ เนี่ยฮะ เละไหมฮะ เนี่ยครับ เห็นว่าคันมันลง เนี่ยผมจะจิ้มให้ลูกพี่เพื่อนๆดู เนี่ย เนี่ย เนี่ยรถพี่ๆเพื่อนคิดว่า จะยืนเอาอยู่ไหม อ่าเราจะ <laughs> รถจะยืนยืนไปนานๆรถจะจมไหมมันมีความเสี่ยงนะฮะ ถ้าเกิดรถติดปีก ถ้าเกิดเราตีนกี่ฟันติดปีกรถยืนเอียง เมื่อกี้ล่องก็จะเอียงตาม แล้วก็ทำงานยากผมก็เลยเลือกคืออยู่ข้างบนดีกว่า ปลอดภัยกับรถผมด้วย แล้วมันจะทำงานได้เร็วกว่า ถ้าเกิดเราจมมบเมียบมบเมียบ ค่ายกลายไปทำงานช้า อันนี้แล้วแต่แนวคิดนะครับ อันนี้เราไม่ได้การันตีว่าอันไหนช้าไหนเร็วแต่อันนี้ ผมมาถ่ายให้พี่เพื่อนดูว่า แนวความคิดการทำงาน แล้วแต่เพื่อนๆจะไปปรับปรุงเอาใครถนัดแบบไหน ถนัดใครถนัดมัน อย่าไปคิดว่า คุณนู้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ คิดเอาว่า ผม เป็นสื่อกลาง เป็นกระบอกเสียง ช่วยพี่ๆเพื่อนในการทำงานอีกเสียงหนึ่ง แล้วท่านก็ไปหาคนที่มีความรู้มากกว่าผม เพิ่มเติมความรู้ไป อ่าเนี่ยอย่างอาจารย์หลายท่านอย่างโอ้โหอย่างอาจารย์ติ่งเนี่ยปรมาจารย์ล่องน้ำเนี่ยนะอย่างนั้นนะท่านก็โอเค ผมก็จะเป็นงานที่แบบ งานยากๆหน่อย เพราะผมทำงานอยู่ด้านนี้ เป็นดินชุ่มน้ำครับ บอกดินชุ่มน้ำอันนี้ฮะ เราก็ต้องอยู่ข้างบนเราก็ต้องขวาดดินเนี่ยขวาดเข้าไว้ให้ได้แนวเนี่ยครับแนวไม้เนี่ย ก็คร่าวๆครับ ก็คงไม่ได้เป๊ะหรอก ก็คงไม่เป๊ะ นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ครับในย่านนี้ ผมบอกได้เลย ในน้ำมีปลาครับ ในนามีข้าวฮะ เห็นไหม มีปูมีปลา มีปูมีปลาเดียวไม่ได้ครับ มีน้ำเต้าด้วย <laughs> มีน้ำเต้าด้วย นี่น้ำเต้า แม่ขาดไก่กับเสือ แม่นึกถึงอาชีพเก่าจริง <laughs> เอาฮากันเช้าๆครับ นี่ครับ นู่นก็ไปถึงนู่นนะครับ โอ้โห เนี่ย งานทำยากครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำรถผมยืนร่องน้ำมันจะ ยืนตักกันนานต้องค่อยๆตักครับ ตักเร็วไม่ได้ตรงนี้ ตักแล้วมันจะพังครับ อ่ะ วันเนี้ยบอกเลยงานเนี้ย งานนี้ก็คืองานงานขายเลยแหละ งานเนี้ยคืองานนี้คืองานจุดขายของผมเลยเนี่ย คือจุดขายหน้าของผมเลยเนี่ย งานเนี้ย <laughs> ขายหน้าแน่ๆ เอาเอาฮากันไป อย่าไปคิดอะไรเยอะทำไป นี่ครับ ก็ลบๆย่อมมีบาดแผลครับ บูมลาวครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ นี่ครับบูมลาวครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหาเวลาหาเวลาไปเชื่อมนะเดี๋ยวดูก่อนช่างเชื่อมว่างมาตอนนี้ล้าวจากนี่มาถึงนี่แล้วครับ เออ ธรรมดาครับ รถผมมันงานหนักครับ ดึงรถพ่วงมั่งอะไรมั่งมัน มันพูดยาก มันพูดยากครับ งานมันงานเกินตัวครับ อะไรเงินเกินตัว อ่ะ โอเค เดี๋ยวผม เริ่มงานเลยดีกว่า เริ่มงานขายเลย งานขายหน้า <laughs> คือเหตุผลที่ คือเหตุผลที่ผมต้องมาทำเพราะว่าอ่าศรีวิทยาให้มาทำเพราะว่าอ่า จริงๆงานตรงเนี้ยมันไม่คุ้มหรอกครับเพราะว่าเสียยาวมันเหมาไว้แค่แปดพันเองงานตรงเนี้ยในในสายตาผมถ้าเกิดจ้างเขาขุด ก็ต้องมีสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นห้าผมไม่แน่ใจว่าจะราคาไหนนะ แล้วแต่ใครขุดช้าขุดเร็วนะแต่ถ้าเกิดแปลงเนี้ยผมบอกเลยขุดยากขุดช้าแน่นอนเพราะว่าดินมันค่อนข้างหลบ เนี่ยผมจะให้เสียบให้พี่พี่เดือนดูเพื่อนดูถ้าเกิดเราจะเอารถมาทำงานใช่ไหม นี่ครับเป็นไงมิดมุงกีเลย ไม่หมูนะครับบอกได้เลยไม่หมู เดี๋ยวผมก็ต้องทำเดี๋ยวต้องเดินไปทำคันนาเล็กๆด้านนี้อีกครับเนี่ยด้านเนี้ยเนี่ยด้านเนี้ยยาวไปเนี่ยเหมือนกับทางโน้นเพื่อจะกันขี้เลนลงไปในร่องน้ำอีกโอ้ยงานเยอะแยะครับ เสียพยายามเหมามาแปดพันเพราะอะไรถึงเหมาสาเหตุคือว่า นู่นครับ อีกฝั่งอีกฝากฝั่งถนนฝั่งโน้นคือเราจะลงหน้าดินครับก็คือว่า กเฮียแกบอกว่าถ้าเกิดว่านั่นก็ต้อง จะมาทำหน้าดินก็ต้องมาทำ แบ่งเขตให้มันตรงก่อนอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรื่องนะเดี๋ยวให้ลงงานแปลงหน้าดิน เนี่ยนะครับ การผู้รับเหมาครับ ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรที่มัน เขาเรียกว่า สวยหรู ดูดีไปตลอด หรือได้กำไรทุกงานไปบางงานมันก็เจ้าครับบางงานมันก็เจ๊งครับ อย่างศรีปัญญาก็มีความเสี่ยงครับ แต่อย่างผม ก็เป็นรายวันครับไม่มีความเสี่ยงครับทำเป็นรายวัน แต่แต่ที่ศรีปัญญาเลือกผมมาทำเพราะว่าคอสมันจะลดลงไปเยอะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดผมทำเนี่ย มันอาจจะสองหมื่นแน่ๆสองหมื่นแน่ๆแต่ก็อาจจะใช้เวลาทำ คือกว่าจะใช้เวลา จำนวนเงินสองหมื่นเนี่ย ก็คือมันสามารถจ้างรถผมได้สี่วันเลยอ่าแต่ถ้าเกิดเอาคนอื่นมาทำเนี่ย ก็คืออาจจะสองวันโดนไปสองหมื่นก็ได้ หรือว่ายังไงเงี้ย คือมัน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 พูดยาก มันกำหนดยาก เพราะฉะนั้นก็เลยว่า ก็ศรีปัญญาก็เลยเลือกให้ผมมาทำ อ่า ตรงนี้ ก็มันก็ประมาณนั้นแหละครับ คืองานอะไร save ได้ก็ต้อง save ครับ เพราะงานโคกหนองนาผมก็ยังไม่เสร็จนะเนี่ย ขอดึงรถออกมา <laughs> เดี๋ยวเขาก็โทรตามครับ อ่าโอเคครับพี่ๆเพื่อนก็มาบอกถึงเหตุผลกันว่าทำไมถึงต้องมาทำตรงนี้อะไรอย่างนี้ โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม